ดื่มน้ำชา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็ตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดนะครับ จากเพจประมาณว่า จากอาณาจักรกฎหมาย วันนี้ผมจะแค่วิเคราะห์คดีของลุงพลอีกตอนต่อยอดจากคราวที่แล้ว เนี่ยวิเคราะห์คดีลุงพลทั้งคดี นะครับ ทั้งคดีตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่ง จนจบ วันนี้เนี่ยผมขอวิเคราะห์ประเด็นเดียวครับ ประเด็นเรื่องการต่อสู้ฐานที่อยู่ ต่อสู้ฐานที่อยู่เนี่ยเอาเนี่ยท่านผู้ชมครับ เริ่มอย่างนี้ครับว่าขณะนี้ ลุงพลเนี่ยเขาต่อสู้ฐานที่อยู่แน่นอนชัดเจน ว่า เขาไม่ใช่คนลักพาตัวน้องชมพู่ไป
มันไม่แชร์
แชร์ไป
เขาไม่ได้พรากเด็กผู้เยาว์อายุ15ไปจากบิดามารดา เขาไม่ได้ทอดทิ้งเด็กจนเด็กเสียชีวิตแล้วเขาก็ไม่ได้อำพรางศพ ทั้งหมดเนี่ย คือข้อต่อสู้ของลุงพล ก็เรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับว่าปกติเนี่ยคดีฆาตกรรมคดีนี้ ถ้าท่านผู้ชมนะติดตามข่าวของ ข่าวคดีฆาตกรรมของน้องชมพู่เนี่ยติดตามมาโดยตลอดจะเห็นได้ว่า พนักงานสอบสวนหรือตำรวจ พอเกิดเหตุปั๊บเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่า ใคร คือฆาตกร ใครคือผู้ฆ่า แต่ที่แน่ๆก็คือว่า น้องเขาเนี่ย ตายผิดธรรมชาติ ถูกทำให้ตาย การสืบสวนสอบสวนก็ต้องสืบสวนสอบสวนเพื่อรู้ว่า ตายเพราะอะไร อะไรที่เป็นเหตุให้น้องเขาตายแล้วใครคือผู้กระทำ ใช้เวลาสืบสวนเป็นปีครับ เป็นปี ถามว่า ถ้ามาดูไทม์ไลน์ของลุงพลบอกว่าเนี่ย ตอนช่วง8 โมงกว่า9 โมงเนี่ย ผมอยู่ในไร่จับ GPS อะไรต่าง กลับมาถึงบ้าน 9:20 อาบน้ำอาบท่าเสร็จเรียบร้อย 9:45 ก็ขับรถไปรับพระ เฉพาะเอาไทม์ไลน์ช่วงนี้ก่อนก็คือว่าขณะที่เด็กหาย ลุงพลแกไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ ท่านผู้ชมครับ นี่คือข้อต่อสู้ของผู้ต้องหาหรือจำเลย คดีลักษณะแบบนี้ก็มันก็จะมีเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับเช่น เวลาเขายิงกันมียิงกันตายยิงกันตายเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงยิงกันตายอยู่แถวเหม่งจ๋ายนี่แหละครับใกล้ๆออฟฟิศผมออฟฟิศผมอยู่เหม่งจ๋ายนะครับเขตปลอดโควิด ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ใส่แมสนะครับก็ว่า เขตปลอดโควิดแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้ใด นะครับ มีการยิงกันตายขึ้นเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเสร็จปั๊บปรากฏว่า เขาก็สอบสวนพยาน สอบไปสอบมาได้ความว่านายกเป็นคนยิง เห็นมีประจักษ์พยานเห็นนายกเป็นคนยิง มีการทะเลาะกันก่อนแล้วค่อยยิง ไปจับนายกได้ นายกต่อสู้ฐานที่อยู่ว่า วันเวลาเกิดเหตุผมไม่อยู่ที่เมืองใจครับ ผมอยู่สะพานควาย ผมไปติดต่อธุระตรงโน้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ หาพยานมาอ้าง ผมไปติดต่อที่ ร้านนู้นโรงแรมนี้ไปโน่นไปนี่ไปกินร้านอาหารขณะเกิดเหตุ ผมไม่ได้อยู่ที่เมงใจ นี่คือข้อต่อสู้ของจำเลย เวลาศาลเขาพิจารณาคดีนะครับ เขาต้องพิจารณาคดีก่อนว่า ประจักษ์พยานที่คุณเห็นเหตุการณ์คุณเห็นว่า นายกเป็นคนยิง มันใช่ไหม แล้วมันใช่นายกไหม หรือว่าคุณจำผิดพลาด หรือว่ายังไง เพราะฉะนั้น ก็เป็นภาระหน้าที่ของทนายจำเลยที่คุณจะต้องไปซักค้านพยานโจทก์ ที่เป็นประจักษ์พยาน ปรากฏว่าในวันนี้คดีของลุงพล ยังไม่เห็นประจักษ์พยานนะครับ เรายังไม่เห็นนะครับที่ตำรวจเขาแถลงข่าวออกมาเนี่ยครับอะไรเยอะแยะหมดเนี่ย เรายังไม่เห็นเลยครับว่า ใครเป็นคนเห็นลุงพล พาน้องชมพู่เดินออกจากที่เกิดเหตุ ยังไม่เห็นใช่ไหมครับ ธรรมดาเนี่ยคดีการต่อสู้ฐานที่อยู่เนี่ย ประจักษ์พยานเขายืนยันเลยยืนยันว่าเขาเห็นแบบนี้เห็นแบบนี้ แล้วจำคนร้ายได้ คนร้ายคือจำเลยนี้เวลาไปให้การในศาล ตอนที่เขา พาเด็กเดินออกจากบ้านเนี่ยพยานเห็นไหมเห็นครับ เขาใส่เสื้อผ้าแบบไหนเขาใส่เสื้อนู่นนี่สีขาวสีนู่นสีนี้ก็เบิกความ แล้วตอนที่คุณเห็นเขาเดินไปที่ไหนเขาก็เดินไปจน ออกจากชุมชนเลยครับ พยานเห็นอย่างนี้ จำเลยต่อสู้ว่า เอ้ยวันเวลาดังกล่าวเนี่ย ผมไม่ได้พาเด็กไปไหนเลยผมไม่ได้เลยเพราะผมไปจับ GPS อยู่ในไร่ แล้วก็กลับมาอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็ไปรับพระ นะครับ นี่เขาเรียกมีประจักษ์พยานนะครับแต่คดีลุงพลเนี่ย เรายังไม่ได้ ประจักษ์พยานผมก็ไม่รู้นะครับ พนักงานสอบสวนซ่อนเร้นหรือเปล่า ซ่อนเร้นส่วนนี้ไว้หรือเปล่า เอาละไม่มีประจักษ์พยาน แต่เมื่อจับไทม์ไลน์แล้วมีข้อพิรุธ ตรงที่ว่า ไม่ ข้อรับฟังข้ออ้างของข้อเถียง ของลุงพลเนี่ย พนักงานสอบสวนรับฟังเบื้องต้นแล้ว มันไม่ใช่ มันไม่ใช่มันไม่ตรงกับคนอื่นมันคลาดเคลื่อนกันไปหมด เขาก็เลยเนี่ยเลย ต้องจับลุงพล ครั้นที่จะจับโดยเพราะแค่สงสัย เบื้องต้นเขายังไม่พอ ปกติแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ คดีอาญาเนี่ยที่เกิดขึ้นแบบนี้ พอเราสงสัยเราจับไว้ก่อนนะครับ จับแล้วสอบสวนสอบสวนไปสอบสวนไปเฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว ก็สั่งไม่ฟ้อง ปล่อยบ้างอะไรบ้างแล้วแต่ คดีลุงพลเนื่องจากเป็นคดีที่สื่อมวลชนเกาะติดสถานการณ์หมด ตำรวจเลยต้องโอ้โหต้องสอบสวนต้องพยายามที่สุด พยายามที่สุดที่จะหาคนร้ายให้ได้ ไม่ว่าคนร้ายนั้นจะเป็นใคร ต้องพยายามหาให้ได้เพราะอะไรวะเพราะประชาชนกำลังให้ความสนใจ พอประชาชนให้ความสนใจปั๊บมันเป็นกระแสของสังคมเลยทีนี้ พอคนที่เกี่ยวข้องอ่ะปรากฏว่าผู้ต้องสงสัยทั้งหมดเกี่ยวข้องใคร กลายเป็นญาติพี่น้องของเด็กหมดเลยหมดเลย เขาก็เลยเรียกมาสอบบ้างเอาเข้าเครื่องจับเท็จบ้างอะไรบ้างสอบนู่นสอบนี่เห็นไหมครับ สอบกัน800-900 ปากเข้าไปเพราะเขาต้องการให้ได้พยานหลักฐานที่จะมัดตัวผู้กระทำความผิดให้ได้ เพราะแค่ไทม์ไลน์เนี่ยมันมัดไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ น้องชมพู่ หายออกไปจากบ้าน สมมุติว่าสำนวนเขาสรุปแล้ว สรุปเลยเขาสมมุติว่า น้องหายประมาณสัก9 โมง สมมุตินะครับนี่เรื่องสมมุตินะครับ น้องหายประมาณสัก9 โมง แล้วก็น้องซันนี่ก็ออกติดตามหาติดตามไปติดตามมาติดตาม จนไปเจอ จนไม่เจอ บอกคนนู้นนี่ช่วยหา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  หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอจนกระทั่ง ไปบ้านป้าแตน บอกป้าแตนว่าน้องหายตอนนั้น สมมุติว่า 9:30 มีคนบอกว่าลุงพลอาบน้ำอยู่ลุงพลก็อาจจะได้ยินได้รับรู้ก็เลยรู้ว่าน้องหาย เลยไปบอกกับพระว่าโอ้โหเกือบไม่ได้มารับแล้วครับเพราะว่าหลานหายอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นเขาเรียกพยานทางฝ่ายผู้ต้องหา ที่พยานฝ่ายผู้กล่าวหาเขาก็สอบเขา บอกว่าเอ๊ะ ทำไมลุงพลมารู้ก่อนได้ยังไง เอ๊ะ ทำไมลุงพลตอนที่ขับรถไปบอกว่าได้รับโทรศัพท์จากป้าแตน ว่าหลานหาย เอ๊ะ ทำไมไปรับพระเรียบร้อยเสร็จแล้วลงมาไปรับพระเรียบร้อยเสร็จแป๊บลงมากลับมาที่วัด ดึงทราบจากป้าแตนว่า หลานหาย เอ๊ะนู่นเอ๊ะนี่เอ๊ะก็เลยกลายเป็นข้อสงสัย ของพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศที่ติดตาม ข่าวคดีฆาตกรรมน้องชมพู่ ใช่ไหมครับ พอเกิดเป็นข้อสงสัยเสร็จปั๊บเรียบร้อยเนี่ยเขาก็เริ่ม สอบพยานหลักฐานทั้งหมด สอบพยานหลักฐานทั้งหมดเพื่อที่จะไปมัดตัวผู้กระทำความผิด เอาละ วันนี้ สมมุติว่า พนักงานสอบสวนทำสำนวนเสร็จเรียบร้อยแล้ว พนักงานสอบสวนส่งฟ้องศาล แน่นอน จำเลยต่อสู้ฐานที่อยู่ครับท่านผู้ชมครับ 100% เขาไม่ได้ต่อสู้หรอกว่าผมเนี่ยไปพาหลานมาพอดีเดินผ่านบ้านเห็น น้องชมพู่กำลังอยู่กับน้องสดิ้ง ผมก็เลยเข้าไปคุยกับน้องชมพู่เสร็จพอขึ้นมาพอคุยกับน้องชมพู่เสร็จปั๊บเนี่ยน้องชมพู่บอกอยากจะไปเดินเล่นผมก็เลยพาน้องออกมาเดินเล่น พอเดินไปเดินมาเสร็จพอดีผมมีธุระว่าจะต้อง ไปรับพระ ผมก็เลยบอกหลานว่าเอาหนูอยู่แถวนี้หนูจะไปไหนนะลูก หนูจะอยู่แถวนี้นะหนูจะไปไหนลูกเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยลุงจะไปอาบน้ำก่อนแล้วลุงจะไปรับพระ ปรากฏว่า เขาก็ออกเอากลับไปอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จ ไปรับพระ ถึงรู้ว่า หลานหายหลังจากนั้นอันนี้เขาไม่ต่อสู้แบบนี้แน่นอน เขาต่อสู้ตามที่ เขาเคยให้การสัมภาษณ์ทั้งหมด เคยให้สัมภาษณ์อมรินทร์เคยให้สัมภาษณ์ Thairath เคยให้สัมภาษณ์ยูทูบเบอร์จิปาถะทั้งหมด เขาต้องต่อสู้ตามแนวนั้นเพราะอะไรครับเพราะถ้าเขาต่อสู้คดีออกนอกแนวนั้นปั๊บ อัยการหยิบเลยคุณเคย ให้สัมภาษณ์กับ ทีวีอมรินทร์ใช่ไหมครับว่า วันเวลานั้นเป็นอย่างนี้อย่างนี้ คุณบอกคุณอาบน้ำอยู่ แต่งตัวอยู่ไปแล้ว แล้วตอนนี้คุณจะมาเจอหลานได้ไง เห็นไหมครับข้อต่อสู้ของจำเลยถูกบีบลงมาแล้ว คือผมไม่รู้นะครับว่าลุงพลเนี่ย จะเป็นผู้กระทำความผิดหรือไม่ แต่ข้อต่อสู้ของจำเลย คุณถูกบีบลงไปแล้วบีบว่าคุณต้องต่อสู้ไปตามแนวที่คุณเคยให้สัมภาษณ์ไว้ ปรากฏว่าคุณเคยให้สัมภาษณ์เนี่ย แค่รับทราบ เรื่อง น้องชมพู่หาย แค่ประเด็นนี้ประเด็นเดียวคุณก็แย่แล้ว พูดครั้งที่หนึ่งอย่างครั้งที่สองอย่างที่สามครั้งที่สี่อย่างตายแล้ว เขาบอกคำพูดนี่นะ คำพูดที่พูดจากใจจริงเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกัน มันอาจจะไม่เหมือนกันเพราะมันพูดตรงไปตรงมาพูดจากใจจริงมันอาจจะไม่เหมือนกัน แต่สาระมันต้องตรงกันครับ ไอ้การรับทราบข่าวน้องชมพู่หายเนี่ยเป็นสาระสำคัญเลยครับ คุณจะรู้ตอนไหน ส่วนที่คุณขับรถไปแล้วคุณจะนั่งรถขับรถไปเสร็จพระคนนี้องค์นี้นั่งข้างซ้ายข้างขวาคุณต้องนั่งตรงกลางข้างหลังรถมีของบรรทุกหรือเปล่าอาจจะคลาดเคลื่อนได้แต่นั่นไม่ใช่สาระ สาระก็คือ คำพูดของคุณที่พูดว่าคุณรับรู้การหายของลูก ของหลานตอนไหน เพราะฉะนั้นพอมาให้สัมภาษณ์หลายๆทีหลายๆทีอย่าว่าแต่ ท่านผู้ชมเลยครับอย่าว่าแต่ พี่น้องพวกเราเลยนะครับ ขนาดหนุ่มกรรชัยบอกสงสัยเหลือเกินทำไมลุงพลให้สัมภาษณ์ตีทีกี่ทีทำไมไม่เหมือนกัน ก็ลุงบอกก็ผมพูดจริงไง พูดจริงก็ไม่เหมือนกันไง เขาบอก เรื่องพูดจริงเนี่ยพูดกี่ครั้งกี่ครั้งก็เหมือนเดิม ส่วนรายละเอียดจะ ปลีกย่อยเนี่ยมันเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นพอแบบนี้ปั๊บเนี่ยข้อต่อสู้ของจำเลยคุณถูกบีบละแน่นอนละจากการที่คุณออกสื่อ จากการที่คุณให้สัมภาษณ์ถูกบีบอยู่แค่นี้แล้วอยู่แค่นี้แล้ว ผมก็เลยสรุปว่าจากคำสัมภาษณ์ทั้งหมดที่ลุงพลเคยสัมภาษณ์มาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการต่อสู้ฐานที่อยู่ ต่อสู้ฐานที่อยู่ทีนี้ในสำนวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนต้องถือว่าเป็นความลับนะครับ พวกเราที่ได้รับฟังจากสื่อเนี่ยผิว บางส่วนที่พอจะแพร่งพรายได้ บางส่วนที่ก็อาจจะไม่แพร่งพราย มันอาจจะมีคนเห็นก็ได้ อาจจะนะครับผมยกตัวอย่างอาจจะ มีคนเห็นลุงพล จูงหลาน เดินออกจากบ้านอาจจะ แล้วเขาเก็บเอาไว้ เพราะเขากลัวพยานถูกคุกคาม เห็นนะครับเขาอาจจะเก็บเอาไว้ อันนี้สมมุติว่าเฉยๆนะครับเพราะว่าคดีต่อสู้ฐานที่อยู่เนี่ย ผมก็เคยทำมาหลายเรื่องนะครับแล้วเป็นทนายจำเลย ในคดีต่อสู้ฐานที่อยู่ มีคดีเรื่องหนึ่งครับเขายิงกันตาย พอยิงกันตายยิงกันตอนประมาณตี 3 ตี 4เขาก็ไปจับจำเลย เพราะในการยิงกันตายเนี่ยมีประจักษ์พยานอยู่คนหนึ่งเป็นคุณยาย ขณะที่แกกำลังนั่งถักผ้านั่งถักเย็บอะไรต่างเงยหน้าขึ้นมาปั๊บเห็นคนร้าย เห็นคนร้ายเสร็จก็จำหน้าคนร้ายได้ พอมาให้การในศาลก็บอก เงยหน้ามาเห็นคนร้ายจำหน้าคนร้ายได้คนร้ายคือจำเลยนี้ ประจักษ์พยานปากเดียวนะครับ แล้วแปลว่าไอ้คนร้ายคนนั้นเป็นตำรวจ เป็นตำรวจชั้นประทวน ออกเวรตอนเที่ยงคืน ออกเวรตอนเที่ยงคืน แล้วก็กลับไปบ้านอยู่กับภรรยาอยู่ที่บ้านอยู่ที่พักอยู่กับภรรยาที่บ้าน อาจจะเป็นแฟลตตำรวจเรื่องที่ผมไม่แน่ใจนะครับ ไปอยู่บ้านแหละไปพักอยู่กับภรรยา อยู่กันจนถึงตี 4กว่าได้รับแจ้งเหตุว่ามีการยิงกันตาย ไอ้จำเลยก็เลยออกมาดูสถานที่เกิดเหตุกับเขา นะครับออกมาดูสถานที่เกิดเหตุเขาแต่จำเลยก็แสดงว่าคดีนี้ จำเลยเขาต่อสู้ฐานที่อยู่ครับ เชื่อไหมครับ ศาลชั้นต้น พอดูพยานหลักฐานปั๊บเนี่ย เชื่อประจักษ์พยานเพียงปากเดียวนะครับคุณยายเนี่ยครับกำลังนั่งถักๆเงยหน้าขึ้นปั๊บเห็นคนร้ายจำได้ว่าคนร้ายคือจำเลยนี้ ศาลชั้นต้นลงโทษประหารชีวิตครับท่านผู้ชม แล้วพอคดีมาถึงมือผมชั้นอุทธรณ์ผมก็ดูเรื่อง โอ้โห พี่ไปยิงเขาตายซะดึกดื่นๆอย่างนั้นเนี่ย โดนประหารแล้วมาหาผมเนี่ยผมจะไหวไหมเนี่ย ผมจะช่วยคนผิดไหมเนี่ย เวรกรรมมันจะมาตกกับผมไหมเนี่ย พอผมศึกษาคดี ตอนที่เข้ามาเนี่ยผมก็ยังไม่รับคดีนะครับ ให้ขอศึกษาก่อนศึกษารูปคดี ปุ๊บผมอ่านคำพยานทั้งหมดแล้วตรวจสอบแล้ว ผมไม่เชื่อ ประจักษ์พยานปากนี้ว่าพูดจริง ว่าเห็นจริงว่าใช่ ผมไม่เชื่อ พอผมไม่เชื่อปั๊บเนี่ยผมก็มีความมั่นใจแล้วว่าลูกความผมเป็นผู้บริสุทธิ์ ผมก็รับคดีไว้ แล้วก็พิจารณาอย่างละเอียดในคำเบิกความ สุดท้าย ผมก็ทำคดีนี้ในชั้นอุทธรณ์ มันบุญมาวาสนาส่งครับท่านผู้ชมครับ ศาลอุทธรณ์ตัดสินยกฟ้อง ขณะที่จำเลยเนี่ยติดคุกอยู่นะหลังจากศาลชั้นต้นตัดสินประหารนะครับ ต้องย้ายไปอยู่บางขวางครับ ห้ามประกัน ห้ามประกันด้วยนะครับพวกโดนคดีประหารชีวิตเนี่ย รอประหารอย่างเดียว แล้วพอเราอยู่บางขวางนะครับทุกคนที่อยู่ในด้วยกันเนี่ย ทุกคนแม่งโทษประหารโอ้โทษทีทุกคนได้โทษประหารหมด วันนี้เดี๋ยวพาคนนี้ไปประหาร อีก2-3 วันแรกคุย เบิกก่อนเบิกตัวนายประวิตรไปประหาร จิตใจมันจะสุดขนาดไหนครับจู่ๆพอศาลอุทธรณ์ตัดสินเสร็จเขาก็เบิกตัวจำเลยมาฟังคำตัดสินเลย พอตัดพิพากษายกฟ้องจำเลยงงเลยงงพอศาลยกฟ้องเสร็จงงโทรมาหาผมบอกอาจารย์ครับยกฟ้องแล้วอ้าวชิว เราไม่รู้เลย นะครับว่าเขาตัดสินตอนไหนเพราะว่าเขาเบิกตัวจำเลยมาเลยเขาถือว่าเป็นเรื่องสำคัญการที่จำเลยถูกกักขังถูกขังอยู่อะไรต่างๆนี่สำคัญ พอศาลอุทธรณ์ตัดสินปั๊บนี่เบิกตัวมาฟังเลยยังไม่แจ้งอัยการยังไม่แจ้งทนายด้วย เลยครับ พอศาลยกฟ้องไปคดีก็พลิกเลยครับ จากประหารเป็นยกฟ้อง จากคนร้ายที่ฆ่าคนตายโดยเจตนา ไตร่ตรองไว้ก่อน กลายเป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับ ผมเป็นทนายความที่ทำงานในหน้าที่ของทนายจำเลยถามว่าผมดีใจไหมผมก็ดีใจเลยครับผมภาคภูมิใจผมช่วยชีวิตคนเอาไว้อะ คนบริสุทธิ์แล้วต้องถูกประหารเนี่ย นี่ก็เป็นความภาคภูมิใจในการทำงานตลอดเวลา 40 ปีที่ผ่านมานะครับในทำงานในคดีอาญาเนี่ยเมื่อผมมั่นใจว่าจำเลยของผมเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้กระทำความผิดผมก็ต่อสู้เต็มที่ ต่อสู้เต็มที่แล้วใช้วิชาว่าความเต็มที่ นะครับอ่ะวกกลับมาที่คดีลุงพล ลุงพลวันนี้เนี่ยเขามีประจักษ์พยานประจักษ์พยานอะไรประจักษ์พยานคือไม่เห็นเนี่ย ไม่เห็นว่าลุงพลอยู่ที่ไหน ท่านผู้ชมครับ ไม่มีใครเห็นว่าลุงพลอยู่ที่ไหน ก็ลุงพลอยู่บ้านไง อยู่ในไร่ไง จับ GPS ไงพอจับ GPS เสร็จจะลงมาก็ 9:20 แล้วไง แล้วก็ไปอาบน้ำไง อาบน้ำเสร็จ 9:45 ก็ออกมาก็ขับรถไปรับพระไง นี่คือช่วงเกิดเหตุ เอาละครับ ตรงนี้เนี่ย สมมุตินะครับว่าไม่มีประจักษ์พยานเลย ไม่มีประจักษ์พยานแม้แต่คนเดียวเลย ว่าใครคือพาเด็กออกไปไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเขาต้องมองข้ามก่อน มองข้ามประเด็นนี้ก่อนว่าขณะนี้ไม่มีแล้วมีใครเป็นคนต้องสงสัย ในหลักการของศาลนะครับ ถ้ามีเหตุอันควรสงสัย ว่าจำเลยกระทำความผิดหรือไม่ ให้ยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้กับจำเลย ยกฟ้องครับ นี่นะครับเพราะฉะนั้นแค่นี้ยังไม่พอ สงสัยแค่นี้ไม่พอต้องรวบรวมต่อไปอีกครับ หลังจากวันเกิดเหตุวันต่อมาเป็นยังไงวันต่อมาเป็นไงมีการขับเคลื่อนไหวกันยังไงต้องรวบรวมต่อเพื่อ ประมวลพยานหลักฐานทั้งหมดพฤติเหตุพฤติกรรมแวดล้อมกรณีทั้งหมด เป็นข้อบ่งชี้ว่าจำเลยคือผู้กระทำความผิด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แค่สงสัยเฉยๆยังไม่พอ ถามว่าวันนี้เนี่ยขนาดระดับผบ.ตร.ออกมาแถลงข่าวเอง นะครับออกมาพูดให้ฟังอะไรต่าง ถามว่ามั่นใจไหม ท่านผู้ชมครับ คนไม่มั่นใจกล้าพูดเหรอครับ ผมมั่นใจถามด้วยครับขนาดผู้บังคับบัญชาออกมาแถลงเนี่ยมั่นใจไหมครับมั่นใจแล้วนี่ครับเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของพนักงานสอบสวนที่รวบรวมพยานหลักฐาน เพราะฉะนั้น เขามั่นใจนะครับว่าพยานหลักฐานเนี่ยเขาไปเพียงพอ ตอนนี้ มีประเด็นอีกประเด็นที่สังคมกำลัง จับตามองว่า ทำไมไม่ตั้งข้อหา ฆ่าคนตายโดยเจตนา ไปตั้งข้อหาทอดทิ้งเด็กจนเด็กตาย ทอดทิ้งเด็กจนเด็กตาย โทษมันไปเท่ากับฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา ฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาตามมาตรา290เนี่ย กฎหมายบอกว่า คุณจะต้องมีเจตนาทำร้ายเขาก่อน และผลของการทำร้าย ทำให้เขาตาย เขาเรียกฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา ในคดีที่พนักงานสอบสวนตั้งข้อหาลุงพล คุณทอดทิ้งเด็ก จนเป็นเหตุให้เด็กตาย โทษเท่ากัน ฆ่าคนตายได้ไม่ใช่ แต่ถ้าเขาสอบสวนแล้วว่าคุณเอาเด็กไปปล่อยข้างบน แล้วคุณทอดทิ้งเขาไว้ คุณเล็งเห็นผลว่าเด็กต้องตาย เขาตั้งข้อหาคุณเลยครับ288 288ก็คือฆ่าคนตายโดยเจตนา คือในภาษากฎหมายนะครับท่านผู้ชมครับคำว่าเจตนาเนี่ยนะครับ ภาษาเขาให้ความคำนิยามนะครับคำว่าเจตนาคือการกระทำที่ประสงค์ต่อผล หรือย่อมเล็งเห็นผลของการกระทำนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณเล็งเห็นผลแล้ว ว่าทำแบบนี้ เด็กตาย ถือว่าคุณกระทำโดยเจตนาเอาเนี่ย มีรถวิ่งมานี่นะครับมีรถวิ่งผ่านบ้านผมมา ผมก็ชักปืนไปเลยยิงไปบนถนน มันเล็งเห็นผลไหมครับเล็งเห็นผลครับว่าเนี่ยถูกคนก็ต้องตาย นี่เจตนาฆ่า บอกเฮ้ยผมไม่มีเจตนาผมก็ยิงไปบนถนนแค่นั้นเอง คุณยิงไปบนถนนถนนเป็นที่สัญจรของรถเขารถขับไปมาคุณยิงเสร็จปั๊บว่ากระสุนคุณก็ไปทะลุกระจกทะลุกระจกก็ถูกกระบาลเขาตายคาที่ อย่างนี้เจตนา จะมาอ้างบอกเฮ้ยผมยิงนู่นนี่ก็ได้เพราะว่าเขาเล็งเห็นผล เพราะฉะนั้นเนี่ยคดีนี้วันนี้พนักงานสอบสวนมีแค่ข้อหา พรากผู้เยาว์ไม่เกิน15ทอดทิ้งเด็กจนเด็กตาย อำพรางศพ มีคนท้าเยอะแยะครับทำไมอ่ะพยานหลักฐานมีบ่งชี้ชัดเจนแล้วนี่ไหนจะนิติเวชไหนจะเส้นผม30กว่าเส้นไหนไอ้3เส้นที่ตกบนรถไหนจะนู่นไหนจะนี่เยอะแยะหมดทำไมไม่แจ้งข้อหาฆ่า นะครับเดี๋ยวก่อนให้เขาพาพร้อมๆก่อนนะครับ ให้เขา เชื่อมต่อจิ๊กซอว์ให้เป็นครบก่อนเดี๋ยว มีมานะครับส่วน ลุงพลจะกระทำความผิดหรือไม่ พวกเราไม่มีใครรู้ พวกเราไม่มีใครรู้แต่ที่แน่ๆคือลุงพลบอกกับสังคมว่าผมเป็นผู้บริสุทธิ์ บอกกับทนายว่าผมคือผู้บริสุทธิ์ ในวันเกิดเหตุผมอยู่ที่นั่นที่ แล้วในตอนที่ค้นหาเนี่ย ผมก็ออกไปค้นหาผมงี้ ผมจะไปฆ่าหลานผมทำไม ผมจะไปลักพาหลานผมทำไมผมรักหลานยิ่งกว่าลูกนี่คือ คำพูดของลุงพลที่บอกต่อสังคมและบอกต่อทนายความ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณทำเป็นนายจำเลยนะครับก็ฝากไปถึงนายจำเลยแล้วกันครับไปเตรียมคดีให้ดีๆแล้วกันครับ คอยซักค้านพยานโจทก์ในชั้นสืบพยาน ว่ามันเป็นจริงอย่างที่พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานหรือไม่เรื่องไม่จริง หรือมันมีข้อพิรุธน่าสงสัยตรงไหน นะครับส่วนข้อต่อสู้ของจำเลย จะอ้างป้าแตนอ้างใครต่อใครคุณก็อ้างไปอันนี้เป็นข้อต่อสู้จำเลยถึงเวลาคุณก็สืบพยานของคุณอยู่แล้วแหละสืบพยานตามนี้แหละครับตามที่คุณเคยให้การกับสื่อมวลชนให้การกับตำรวจอะไรต่างว่าไปตามนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คดีนี้เนี่ย ยังต้องจับตาดูนะครับ ที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับก็เพียงจะบอกว่าการต่อสู้ฐานที่อยู่เนี่ยมันรับฟังได้แค่ไหน มีคดีจำนวนมากนะครับพอฟังประจักษ์พยานชัดเจนปั๊บประจักษ์พยานพอฟังชัดแล้วนะครับพอจำเลยต่อสู้ฐานที่อยู่เนี่ย เขาไม่รับฟังนะ บางทีหาคนมาให้การ3 คน 5 คนเขาไม่ฟังเขาเชื่อว่า ประจักษ์พยานให้การตามความจริงเพราะว่าเมื่อทนายจำเลยมาซักค้านแล้วเนี่ย ไม่ได้ฟังเป็นอย่างอื่น คนร้ายก็คือจำเลยนี้ ลงโทษหมด นะครับเพราะฉะนั้น คดีที่จำเลยต่อสู้ฐานที่อยู่ จำเลยคุณจะชนะคดีได้ คุณต้องซักค้านพยานโจทก์ให้แตกซะก่อน ให้พยานโจทก์รับฟังไม่ได้ตามที่พนักงานสอบสวนเขารวบรวมพยานหลักฐานมา ถ้าทำไม่ได้ ยากอยู่ครับ ยากที่จะรอดอยู่ครับผมเองไม่ใช่ผู้พิพากษาที่ตัดสินคดีนะครับ ผมเป็นทนาย ก็เพียงแต่เอาประสบการณ์ของทนายความมาเล่าสู่กันฟังนะครับในฐานะที่ เป็นทนายผู้ใหญ่นะครับว่าความมานานมากแล้ว ว่าความมาตั้งแต่นู้นแล้ว ตั้งแต่ไม่รู้ทนายคนไหนว่ายังเพิ่งเกิดเรื่องทนายเด็กๆนะครับเพราะว่าความมา40 กว่าปีแล้วล่ะครับนะครับก็เอางี้แล้วกันครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ใช้เวลามาพอสมควรแล้วล่ะครับผมก็อยากให้ท่านผู้ชมนะ เวลา รับทราบคดีของน้องชมพู่หรือลุงพล ก็คิดแค่นี้ว่า อ๋อลุงพลก็ต่อสู้ฐานที่อยู่ ทั้งหมดนี้พวกเราไม่มีใครรู้หรอกว่าลุงพลเป็นผู้กระทำความผิดหรือไม่ แต่พยานหลักฐานตำรวจเขารวบรวม ฝ่ายกล่าวหาเขารวบรวมแล้วบ่งชี้ว่า ลุงพลเป็นผู้กระทำความผิด ลุงพลบอกลุงไม่ได้กระทำความผิด ก็ไปพิสูจน์ในศาล นะครับซักค้านพยานโจทก์ นะครับให้แตก ให้แตกให้แตกให้เละให้เทะจนกระทั่งเชื่อถือไม่ได้แค่นี้ศาลก็ต้องตัดสินยกฟ้องเมื่อไหร่ก็ตามคดีนะครับ ถ้ามีเหตุควรสงสัยก็จะยกประโยชน์ให้จำเลย ศาลจะลงโทษจำเลยก็ต่อเมื่อ รับฟังได้ชัดเจนแล้วว่าจำเลยคือผู้ทำความผิด คำว่ารับฟังได้มีหลักฐานชัดเจนว่าจำเลยกระทำความผิดนั้น อาจจะไม่มีประจักษ์พยานครับแต่พยานแวดล้อมทั้งหมด มันบ่งชี้ให้เห็นเลยว่า จำเลยคือผู้กระทำความผิดศาลก็ลงโทษได้ นะครับเอาละครับวันนี้ เราสรุปคดีแค่นี้นะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรต่างถามมาเดี๋ยวผมจะตอบอีกทีนึงแล้วกันนะครับ แล้วก็ใครที่บอกว่าเอ๊ะอาจารย์ประมาณทำไมไม่ ไปฟังไอ้อีกฝั่งหนึ่งไม่ไปฟังไอ้ กระแสข่าวจากลุงพลว่าลุงพลเนี่ย เขาตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้ว่าไง ผมก็ฟังหมดนะครับ เพียงจะเรียนให้ทราบว่า คดีจะฟ้องศาลเขาคำนึงพยานหลักฐานที่โจทก์เป็นฝ่ายรวบรวมก็คือพนักงานสอบสวนเป็นคนรวบรวม ส่วนข้ออ้างข้อเถียงข้อต่อสู้ของลุงพล ก็เป็นข้อต่อสู้ของจำเลยครับ ไปว่ากันตอนที่ถูกฟ้อง ส่วนจะมาชี้แจงอะไรต่างนี่ก็ชี้แจงกันไปก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ ต้องไปยื่นคำให้การต่อสู้ในชั้น สืบพยานนะครับเอาละครับ ท่านผู้ชมครับจะเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับช่วยเผยแพร่หน่อยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เผยแพร่กันหน่อยนะครับ วันนี้ผมก็ขอถือโอกาสนี้ครับลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ